จาก อี พี ก่อนหน้าที่นากเล่าว่าเมื่อก่อน est กับ Pepsi เป็นคู่ค้ากันมาหลายสิบปี แต่ก็มีจุดแตกหักที่ทำให้ทั้งสองต้องแยกทางกัน และจุดแตกหักที่ว่าก็คือ การที่ Pepsi อยากเข้ามามีส่วนในเสริมสุขมากขึ้น เพราะหากได้เสริมสุขมาครอง ก็จะทำให้ Pepsi สามารถดำเนินธุรกิจในไทยได้ ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ แต่ทั้งสองไม่สามารถตกลงในเรื่องหุ้นกันได้ ทั้งต้นทุนการผลิต ทั้งค่าหัวเชื้อ ค่าขวด ค่าแรงที่เพิ่มขึ้นทุกปี ค่าแรงต่างๆที่ปรับขึ้นตามเงินเฟ้อ ซึ่งล้วนแต่เป็นทางเสริมสุขที่ต้องแบกรับต้นทุนเหล่านี้ แต่ Pepsi กลับไม่อนุญาตให้ทางเสริมสุขเพิ่มราคาขาย ในที่สุดทั้งสองก็ตัดสินใจแยกทางกันจนในเวลาต่อมา Pepsi ก็ขายหุ้นที่มีอยู่ให้กับไทยเบฟซึ่งเป็นบริษัทของเจ้าสัวเจริญจนตอนนี้กลุ่มบริษัทของเจ้าสัวเจริญ ก็กลายมาเป็นผู้ถือหุ้นสูงสุดของบริษัทเสริมสุข การได้เสริมสุขเข้ามาเสริมในพอร์ต ก็ทำให้กลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มของเจ้าสัวแข็งแรงตามไปด้วย และหลังจากแยกทางกับ Pepsi เสริมสุขก็ใช้ความรู้และประสบการณ์ที่อยู่กับธุรกิจน้ำโคลามาหลายสิบปี มาปั้นแบรนด์ใหม่อย่าง est cola ส่วน Pepsi เองหลังจากขาดคู่ค้าคนสำคัญอย่างเสริมสุขไป ก็ถือเป็นเรื่องลำบากไม่ใช่น้อย ในที่สุด หก ปีให้หลังจากแยกทางกับเสริมสุข Pepsi ก็สามารถหา partner ในไทยได้สำเร็จ ซึ่งนั่นก็คือบริษัทซันโตรี่นั่นเอง และในขณะที่ฝุ่นตลบในช่วงเวลาที่ Pepsi และเสริมสุขกำลังชิงไหวชิงพริบทางธุรกิจกันอยู่ เวลานั่นเองก็ทำให้ Coke สามารถตีตื้นขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดแซงหน้า Pepsi ไปได้ในที่สุดทำให้ไทยกลายเป็นอีกประเทศที่ Coke มี target share มากกว่า Pepsi และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง case study ในตำนานของวงการธุรกิจน้ำอัดลมไทย ตำแหน่งอยู่ไม่นาน แต่ตำนานอยู่ตลอดไปจริง ๆ